สวัสดีครับ ผม Thanachai Sawangsiripon นะครับ เป็นอดีตผู้สมัคร สสจังหวัดฉะเชิงเทราเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับ แนวทางการทำงานการเมืองวิสัยทัศน์แล้วอนาคตทางการเมืองที่ผมต้องการอยากให้เป็นนะครับ จุดประสงค์หลักในการเข้ามาทำงานการเมืองกับ พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนนะครับก็เนื่องจากผมเนี่ยครับ มีแนวคิดเชื่อในเรื่องคนเท่ากันนะครับเมื่อเกิดพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งขึ้นมานะครับคือพรรคอนาคตใหม่ผมก็ เห็นแนวคิดของพรรคการเมืองพรรคนี้นะครับเป็นแนวคิดที่ตรงกับ ตัวเองนะครับก็เลยเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค อนาคตใหม่นะครับ จนต่อมานะครับพรรคอนาคตใหม่ได้มีการถูกยุบพรรคนะครับ ผมก็ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับในครั้งนั้นก็คือมีคุณสราวุธใจหลักนะครับได้มีการโทรมาสัมภาษณ์นะครับ ในช่วงเวลาที่ก่อน การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราไม่นานนะครับซึ่งช่วงเวลานั้น ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตผมในการได้มีโอกาสเข้ามาทำงานการเมืองกับพรรค ก้าวไกลในตอนนั้นนะครับแล้วก็สืบเนื่องมาจนเป็นพรรคประชาชนนะครับ วาระที่ได้มีการผลักดันในที่ในฐานะที่ได้มีโอกาสได้ทำงานกับพรรค ก้าวไกลและพรรคประชาชนนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องนกนางแอ่นนะครับผมก็ได้มีการจัดกิจกรรมนกนางแอ่นก้าวไกลทุกคนอาจจะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ทำไมเราถึงสนใจประเด็นนกนางแอ่นนะครับซึ่ง ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้ อยู่ในกิจการนกนางแอ่นนะครับก็ได้มีโอกาสได้เห็นว่าธุรกิจนี้ทำไมมันถึงเป็นธุรกิจที่ เป็นความลับทำไมเกษตรกรชาวไทยหรือว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ประกอบอาชีพนี้นะครับเราก็เลยได้มีการ พยายามพูดคุยกับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับทั้งที่เป็นสสและไม่ได้เป็นสสนะครับจนได้มีการ แล้วก็ได้มีการคุยกับคุณสรายุทธใจหลักซึ่งเป็น เลขาธิการพรรคในปัจจุบันด้วยนะครับตอนนั้นพี่เขาก็เป็นแค่ผู้อำนวยการพรรคนะครับเราก็มีการพูดคุยในเรื่องนี้ว่าเราอยากจะผลักดันประเด็นเรื่องนกนางแอ่นให้กิจการนกนางแอ่นถูกกฎหมาย จากนั้นนะครับเราก็ได้มีการไปจนถึงขั้นนำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ จนปัจจุบันก็มีการตั้งเป็นกรรมาธิการวิสามัญนะครับพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนกนางแอ่นทั้งในเขตสัมปทานและนอกเขตสัมปทานนะครับซึ่ง ผลจากการทำงานของพวกเรานะครับพรรคก้าวไกลในการผลักดันเป็นวาระเกี่ยวกับธุรกิจนกนางแอ่นก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีเนื่องจากธุรกิจนี้ก็ เป็นการเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้ธุรกิจนี้ถูกกฎหมายนะครับต่อมานะครับผมก็ได้มีโอกาสอีกครั้งนะครับจากพรรคประชาชนนะครับได้เข้ามาเป็น กรรมาธิการวิสามัญนะครับ พิจารณาร่างค่าตอบแทนค่าเสียหายค่าใช้จ่ายแก่ผู้เสีย ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาซึ่ง ผมมองว่าพอได้มีโอกาสได้มีการได้เข้ามาทำงานกรรมาธิการเกี่ยวกับการแก้กฎหมายนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าเป็นงานที่ตรงกับ ความสามารถ และความรู้ของผมเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งชอบชอบงานนี้มากๆครับ ก็เลยแบบว่า คิดว่าตัวเองก็มีประโยชน์มากๆนะครับ ถ้าเกิดได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานเกี่ยวกับการแก้กฎหมายให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งวาระหลักๆของผม ในการเข้ามาทำงานการเมือง ก็คืออยากจะผลักดันกฎหมาย มีการยกเลิกกฎหมายที่ ค่อนข้างจะเยอะมากๆในประเทศไทยนะครับ ลดปริมาณกฎหมายที่ไม่จำเป็น และลดกฎหมายที่เป็นการจำกัดสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ ทักษะของผมที่ถนัดก็คืองานด้านการแก้กฎหมายนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากผม ได้มีโอกาสได้ทำงาน ในฐานะสสหรือ ส่วนอื่นๆก็ได้นะครับ ที่ทางพรรคเห็นว่าเหมาะสม ผมก็จะเดิน ผมก็จะทำงานกับพรรคประชาชนต่อไป หากพรรคประชาชน ไม่เปลี่ยนจุดยืน ที่เชื่อในการทำงานเพื่อประชาชน ผมก็จะทำงานกับพรรคนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน แม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาส ได้ลงเป็นสสในครั้งต่อไป ก็จะทำงานกับพรรคต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ